คนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เสียใจอ่ะเฮ้ยมาต่อกันด้วยวันนี้มารับยา ชื่อร้านว่าแคทไม่คิดว่าจะมีสถานที่แบบนี้ด้วยนะในอังกฤษ happy นะ วันนี้มาด้วยสีฟ้าค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหม วันนี้แดดดีมากนะ โอ้โห แดดทำไมเธอถึงเป็นอย่างนั้น ทุกคนคะวันนี้เราจะออกไปข้างนอก มีวันนี้ต้องไปแบงก์ไปเอาเงินเข้า เราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ทุกคนอันนี้เพิ่งออกจากหอนะคะ อากาศดีมากเลยอะ ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกับพระอาทิตย์ขนาดนี้นะเพื่อนๆ อันนี้คือมีพระอาทิตย์แล้ว อากาศดีอะ เอาถึงแล้วนะคะก็คือจะเป็นตัว ตึก เอช เอส บี ซี Bank ค่ะ นี่คือ reception นะคะทุกคน ถ้าเราจะมาทำอะไรคือเราต้องมาติดต่อตรงนี้ก่อนนะ
A few moments later.
ทุกคนคือข้างในเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเราไม่สามารถ deposit money ได้ เพราะว่า วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์เอาจันทร์ถึงศุกร์อ่ะมันเปิดเพื่อให้ทำเอ่อ deposit money แต่ว่าวันนี้วันเสาร์อาทิตย์อ่ะมันไม่สามารถทำแบบเอายูเอาเงิน foreign currency อ่ะเข้ามาได้นะคะ เรามาตั้งไกลทุกคน เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร อากาศดีมากเลยทุกคนแบบ สว่างมากแล้วแบบ sunny มากวันนี้คือเป็นวันที่แบบ happy นะ คนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน นี่เราเข้ามาตรงตัวเมืองนะคะ ก็จะมี shop ต่างๆ เยอะมากๆเลย น่ารักมาก shop โปสการ์ดยังมีอยู่แบบทุกที่เลยอะทุกคน น่ารักมากเลยอะนี่ Hotel Chocolat นะคะ ดังมากเลยนะของที่อังกฤษ คนเยอะมาก วันนี้เราสวยเราถ่ายวิดีโอเยอะหน่อย <laughs> ถ้าไหนเราไม่สวยเราไม่ต้องถ่าย เรามาต่อกันด้วยวันนี้มารับยาที่ Boots นะคะ เราก็มาถึงตรง Boots แล้วนะ เข้าไปเลย เห็นปะ prescription นะ ทุกคน prescription ตรงที่รับยาคือคนเยอะมาก ต้องมาต่อคิวรับยานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะยามันฟรี อันนี้คือคนต่อคิว prescription ค่ะทุกคน มาแบบเยอะมากเลยอะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่การต่อคิว ผ่านไปแล้วมันห้านาทีนะ แต่ก็ ยังไม่ขยับเท่าไหร่ ลองมาดูกันว่ากี่นาทีเราถึงจะได้คิวนะ ประมาณแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณแปดคิวข้างหน้า สู้ๆค่ะ เราจะได้คิวนะคะทุกคน เป็นคิวแรกแล้วก็รอเขาเรียกนะคะ คนต่อคิวข้างหลังเราคือเยอะมากเลย
A few moments later.
I like to collect the pill.
Uh, do you text message that says it's ready?
So, yeah,
Yeah. Can you give me your date of birth?
nineteen ninety-six.
nineteen ninety.
Right.
Oh, yeah. And your name?
PoonPanisara.
Vanessa.
Right. Is there any charge for the pill?
You don't have.
I, I don't have to pay. <laughs> Okay. Right. Yeah. Um, where is it? Oh, okay.
Sorry. Yeah.
Right, thank you. Right. So the pill is for a year, right?
Yeah, according to the quantity, I can pay for another.
Yeah. What are some cases that people have to pay for the pills or medicines?
For medicines, because if it is a pill, you don't have to pay. All the other medicines you have to pay.
Uh,
What's the address, please?
um,
Okay, thank you.
thank you. ได้มาแล้วนะคะ ยาแบบหนาขนาดเนี้ยทุกคนแล้วคือคิวประมาณประมาณเนี้ย <laughs> โชคดีมากที่มาตอนนี้นะ ไม่งั้นคือแบบ คิวยาวกว่าเดิมอีกอะ ไม่ก็แต่ว่าเราได้มาที่แบบ ไม่ต้องจ่ายยาอะไรนะ ไม่ต้องจ่ายค่ายา คือได้มาฟรีเลยหนึ่งปีในการที่จะได้รับยาตัวนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะทุกคนเสียใจมากเลยอะแบงก์ปิดอะ ไม่งั้นเราคงทำเรื่องไปเรียบร้อยแล้วอะ เอาไม่ดูอีกทีคือยามันต้องไปรับที่ช่องตรงนี้นะคะ เห็นไหมตรง prescription ตรงนั้นอะแล้วเราก็ไปต่อคิว แล้วเราก็ได้รับยาตัวนั้นมา อันนี้คือสรุปให้สั้นๆเลยนะ แค่รอแล้วก็ไปรับยาแค่นั้นจบเลย ไม่ต้องเอา ไอ ดี หรือว่าพาสปอร์ตอะไรไปโชว์นะคะ ถึงแม้ว่าธนาคารแบงก์จะปิดนะคะ แต่ว่าเราก็มาช้อปปิ้งแค่ตัวเองดีกว่านะ เรามาเดินดูของช้อปปิ้งกันดีกว่านะคะ ทุกคน คนเยอะมากจริงๆ เยอะสุดๆเลยอะ และนี่เราอยู่ที่ใจกลางเมือง Manchester นะคะ ท้องฟ้าโปร่งใสมากวันนี้ แล้วคือมันมีแบบพวกแบบเหมือนมีบูธมีอะไรมาจัดนะ เก๋ๆอะมัน lively มากเลยอะวันเนี้ย ดีมากที่ออกจากบ้าน คนดู แล้วคือสิ่งที่มันเป็นปกติเลยนะของคนที่เนี่ย ก็คือการที่มีเล่นดนมีวงดนตรีมาเล่นหรือว่ามาเล่นเปิดหมวกแบบเนี้ย แบบเนี้ย คือปกติมาก เราจะตามเสียงเพลงไปนะทุกคน อันนี้เหมือนเยาวราชเลยที่แบบว่ามีคนเขาซื้อ เอ้ย นี่เหมือน เหมือนสำเพ็งอะทุกคนมีคนมาขายแบบเนี้ย มีคนมาแบบเปิดหมวกตรงนี้นะ แล้วก็มี <laughs> ทุกคนมันมีแบบข้าวโพดอบเนยขายเว้ย เดี๋ยวเราให้ดูข้าวโพดอบเนย ข้าวโพดอบเนยเว้ย มาดูกันว่ามันเท่าไหร่ ทุกคนคิดว่ามันเท่าไหร่ แก้วละประมาณร้อยร้อยหนึ่งแก้วละประมาณร้อยหนึ่งสองจุดห้าปอนด์นะทุกคน เดี๋ยวให้ดูกันว่ามันเป็นยังไง มีแบบอย่างนี้ด้วยใส่ไปเลยจ้าข้าวโพดมันเหมือนแบบเหมือนโรตีหรือว่าเหมือนแบบข้าวโพดอบเนยที่ไทยที่ขายตามข้างทางอะไรอย่างงี้นะ น่ารักมากเลยนะใส่ lively ไหมทุกคนน่ารักมากมีแบบ ทุกคนคิดว่า Manchester เป็นเมืองแบบไหน คนชอบไหมคะ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้นะ อยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนว่า ถ้าเมืองแบบเนี้ยทุกคนอยากมาเที่ยวไหม แล้วก็ชอบกันไหม เหมือนจะรู้จักเหมือนแบบสำเพ็งอยู่นะทุกคน ขายแบบพวกหมวกพวกแบบว่าตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ขายได้นะ คนเยอะมาก แกเดินไปไหนก็คือ มีแต่คนขายของสำเพ็งนะคะ ดูกันนะ ว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์หรอวะ แบบรถเข็นแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าติดไม่ติดลิขสิทธิ์หรอ แล้วมันขายได้หรอ มีใครรู้บ้างช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ เจอน้องคนนี้อีกแล้ว มาขาย ของสำเพ็งอีกแล้วค่ะทุกคน ทุกคนมันมันมากเลยอ่ะ มันมันจนแบบเราต้องเดินเข้ามาดูว่าคืออะไร แล้วถ้าอากาศดีๆหน่อยนะทุกคนก็มานั่งแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนหย่อนใจมีวิวแบบนี้มาให้ดูกันนะ แล้วคนเยอะมากเลยอะข้างหลังเราก็จะเป็นแบบแนวๆแบบว่า เออ อยู่เมืองอังกฤษอะแก แล้วก็ในตัวเมืองเนี่ย มันก็จะเจอพวกแบบสถานี bus station ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยรถบัส รถบัส มันสะดวกมาก ๆ เลยอะในเมือง Manchester ดูบรรยากาศสิทุกคน น่ารักไหม ทุกคนเด็กผมสีสวยสุด สีแบบธรรมชาตินะแก แบบสีผมสวยมากเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้อะ Oh my god น่ารักมากเลยอะ ทุกคนเรามีอะไรมาให้ทายกัน ให้ทายว่าสิ่งสิ่งนี้คือ อะไร มันเขียนชื่อว่า The Bank นะ ทุกคนมันคือร้านอาหาร ร้านอาหารแบบ แบบเวอร์วังมากเลยอะ ร้านอาหารเหมือนแบบพวก ประติมากรรมสมัยก่อน นึกว่าแบบเป็นแบบพวก museum อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่เป็นร้านอาหารนะทุกคน ชื่อร้านว่าคาซา something ขอ กลับไปอ่านไหม มันคือคิดสเทนค่ะ สเทนนะ นี่เลย ไม่คิดว่าจะมีสถานที่แบบนี้ด้วยนะในอังกฤษ เป็นแบบเหมือนเวลาไปญี่ปุ่นแล้วต้องเจอแบบพวกของพวกเนี้ย น่ารักมากเลยอ่ะ มันมี bubble tea พวกแบบว่าชานมอะไรอย่างเงี้ยชานมไข่มุก แล้วก็มีของเล่นของญี่ปุ่นให้กดเป็นตู้นะคะ แล้วก็มีสกินแคร์ตรงนี้นะ สกินแคร์ด้วยเพื่อนของญี่ปุ่นหมดเลยนะ เป็นสกินแคร์ที่แบบเหมือน import มาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยอะทุกคน แล้วที่นี่คือเขาไม่มีเป็น reception หรือไม่มีแบบเหมือนพนักงานนะ ดูดิ ทุกอย่างขับเคลื่อนโดย machine หมดเลย แล้วก็อันนี้คือเป็นตู้กดสามสี่ตู้นะคะ แต่ว่าทุกอย่างคือขับเคลื่อนด้วย machine ไม่มีคนเฝ้าไม่มีคนอยู่เป็น staff ตรงนี้เลยนะ เก๋มากเลยอะแล้วก็จะสั่งพวกแบบ milk tea bubble tea อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย อยากรู้จังว่ามันเท่าไหร่ ถ้าเป็น milk tea ปกติโฮจิชะ milk tea เท่าไหร่อ่ะ สมมติเอาเป็น Earl Grey Earl Grey milk tea แล้วเป็นอ่ะบวกใช่ไหม มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม สี่จุดสี่ห้านะคะทุกคน ราคาดีมากเลยนะ คนเยอะมากเลยอะไม่แน่ใจว่ามีสาขาอื่นหรือเปล่า แต่ว่าสาขานี้น่ารักมาก เป็นแบบนี้นะทุกคน โอ้โหแสงแดดแบบปะทะตาแบบปะทะหน้าปะทะทุกอย่างเวอร์ แต่คือ happy มากเลยค่ะวันนี้